เฮียเฮียก็ต้องเข้าใจผมหน่อยดิ
พูดกับใครกูอยู่นี่ กูอยู่นี่ สรุปมึงจะจ่ายไม่จ่าย
รัน
ฮะ
ผมไม่ ไม่เกี่ยวเฮีย
มึงจะจ่ายไม่จ่าย
ผมไม่มีตังค์เฮีย
กูถามมึงดีๆ
เฮียผมขอเฮียผมขอเออแม่งไส้แตกไอ้สัส
ฮะ
โอ้
มา ใครบอกมาวะ
ฮะ
ฮะเฮียผมขอเฮีย บ้านผมไม่มีตังค์กิน
แล้วกูให้เวลามึงอีกสามวันถ้ามึงไม่จ่ายกูแล้วมึงโดนหนักกว่านี้แน่
ครับเฮียขอโทษครับ
เอาไง
เอาแบบเพื่อนๆดีกว่า มึงเอาไงกูวะ
ได้หมดอ่ะ
ฮะ
ได้หมดอ่ะ
รอบที่แล้วไม่เข็ดใช่ไหมไอ้เซ็ง
ทำไมอ่ะ
มึงชักจะสามหาวเกินไปแล้ว ไอ้น้องคนอย่างพี่คนระดับกันกูจะ ค่าเหนียวไก่กูยี่สิบบาทไหนมึงจะจ่าย
เออเอามาเอามาแบบแต่
ส้มตำมึงก็อีกด้วย
แต่แต่จริงจังแต่จริงจัง
เดี๋ยว
ร้านแม่กูใช้ตังค์ซื้อนะเว้ยไม่ใช่ใช้ใบไม้ทอง
ขโมยงอดีกว่า ขโมยถั่ว ขโมยถั่วเฮีย
ขโมยถั่ว
ขโมยถั่ว
มึงมึงมึงรู้เปล่าวะ อะ แม่กูใช้เครื่องอะไรซื้อมาเออใช้อะไรซื้อไม่ใช้ใบไม้ใบตองซื้อนะเว้ย
ทำไมกูแค่นี้เองไม่ได้เหรอ
มันเป็นเงินเป็นตังค์อ่ะมึงยืมไปสองร้อยมึงยังไม่จ่ายคืนเลย
แค่นี้เองอ่ะ
ยี่สิบบาทครั้งก่อนมึงไม่จ่ายกูเลย
กูมีผัวเลย
สมัยตอนอนุบาลศูนย์มึงรู้เปล่า
อันนี้เรื่อง
วันนั้นมึงก็ขโมยส้มโอกูลูกหนึ่งแล้ว
กูก็ไม่ได้
กูไม่พูดอะไรเสง
เดี๋ยวมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลย
กูมือแสลงแสงพวกมึงไม่ต้องวนมาจับพวกตัวพวกกู
เอาเลยวะ
เฮ้ย
อย่ามาจับกู
อะไรของมึงวะไอ้เสงแม่งเอ้ย กูไม่ทวงตังค์กับมึงอ่ะมึงติดตังค์แม่กูไว้ มึงไม่มีได้ไงวะ ฮะ ทำไมมึงไม่มีได้ไงวะ
ขนาดนี้ด้วยวะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ก็จะหมด
มาเจอกู เดี๋ยวมึงจะรู้กูโหดแค่ไหน ยุทธภพนี้เส้นนี้กูเดินมาเยอะ ถนนที่มึงเดินน่ะกูเดินข้ามสุขกับมึงพวกกูเดินสะพานลอย มึงเจอกูลอยเฮ้ย แม่งเอ้ย แม่งขาดให้กูเลยเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
พอพอมีคนตายมีคนตาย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 คนหนึ่งตายคนหนึ่งอีกแปดวิตายคนหนึ่ง
ตายแล้วมึงตาย
ตาย
มีคนตายเดี๋ยวกูขึ้นไปเผาให้